สมัยตะกี้นะ่ะเขาบ่ไเ้เฮดให้เฮดนาเดแต่พญาแถ่นี่นะ่ะแต่ละปีต้องนี้ส่งเข้ามาให้มนุษย์เขากับหมาหมูแมวกินเขาตรงเฮดแล้วเข้านี่เอาไว้ท่าพญาแถนมา,มามาเมื่อหนึ่งนะ่ะมีครอบครัวหนึ่งพิษเถียงกันเอาแเทว,ว่าผู้ชายนะ่ะบูมักเมียจุ่มเมียพัดดาแต่ผัววานนั้น ผัวฮันได้ปะเมียเมียฮันได้เอาเอาผัวไม่เดี๋ยวไปเอาไผ่ไผ่ก็บ่เอาบานนั้นได้เฮ็ดเราเข้าเห็นเราเข้าเลยยังบ่เลวทุกปีปัญญาแถนส่งเข้ามาในบ้านนี้นะแต่มาส่งไทยใส่เงินเราวันเรายังบ่เลวดิเงินเราเต็มแต่เข้าสารเข้าสารสมัยตะกี้น่ะคุณนาหมทำ สีฟันเด็กดีนะคะเขามีส่วนผสมของวิตามินซีค่ะมีสตอรอเบอรี่สดมีรสชาติหอมเย็นสดชื่นนะคะช่วยบำรุงเหงือกและป้องกันเลือดออกตามช่องฟันมีโปรไบโอติกมีฟูออไรด์ด้วยป้องกันฟันผุลดกลิ่นบูดลดกลิ่นปากนะคะทำให้ฟันขาวคืนที่สําคัญมีส่วนผสมของน้ายาพ่นปากช่วยดับกลิ่นปากให้ลมหายใจสดชื่นอีกด้วยแนะนําเลยค่ะยาสีฟันเด็กดี